มาต่อกันที่เรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งตอนนี้ยังมีหลายพื้นที่ที่ยังประสบปัญหาภัยแล้งอยู่นะคะจะพาไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งร้องเรียนเข้ามายัง BC News Tonight ว่ามีปัญหานะคะในเรื่องของคลองที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาน้ำก็ไม่เพียงพอค่ะติดตามจากรายงานของคุณวุฒิชัยจิตชื่นค่ะ
นี่คือระบบประปาหมู่บ้านอยู่ที่หมู่ 6 บ้านไผ่หนูตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีที่ใช้น้ำดิบจากคลองสองพี่น้องผ่านระบบการกรองจนเป็นน้ำประปาให้กับชาวบ้าน4หมู่บ้าน400หลังคาเรือนได้ใช้อุปโภคบริโภค แต่ปัจจุบันน้ำต้นทุนในคลองสองพี่น้องแห้งขอดและมีสีดำเน่าเสียจากสาเหตุน้ำจากแม่น้ำคลองจระเข้ 3,000 มีปริมาณน้อยจากภาวะภัยแล้งฝนไม่ตกตามฤดูกาลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้นตาลเปิดเผยกับทีมข่าว BEC News Tonight ถึงสาเหตุที่น้ำในคลองสองพี่น้องได้แห้งขอดจนเกิดผลกระทบการผลิตน้ำประปา
วันนี้คลองสองพี่น้องวิกฤตสุดๆท้องคลองน้ำเหลือแค่48เซนติเมตรทุกอย่างเดือดร้อนกันหมดครับ
ทวีโพทองชาวบ้านหมู่ 3ตำบลต้นตาลบอกว่าปัจจุบันในหมู่บ้านเริ่มเกิดปัญหาวิกฤตน้ำที่จะใช้อุปโภคบริโภคไม่เพียงพอเนื่องจากปัญหาภัยแล้งทำให้น้ำต้นทุนมีน้อย
ไอ้น้ำการเกษตรมันไม่มีก็ยังพอทุเลาแต่น้ำดื่มน้ำดิบที่จะมาทำวัตถุดิบเรื่อง น้ำประปาเนี่ยไม่มีเลยครับแต่เดี๋ยวนี้มันนานไปก็น้ำมันก็ยิ่งหมดไปเพราะว่า
รองประธานสภาอบต.ต้นตาลซึ่งเป็นผู้ดูแลการผลิตน้ำประปาหมู่บ้านเปิดเผยว่า ปัจจุบันน้ำต้นทุนเหลือน้อยมากและมีสีดำซึ่งทางประปาหมู่ 6 คาดว่าจะผลิตน้ำประปาให้กับชาวบ้านไม่ได้ในไม่กี่วันข้างหน้าและจะส่งผลกระทบกับชาวบ้านทันที
ทั้งอำเภอครับใช้ประมาณ 80% ทางหัวหน้าส่วนราชการก็กระจายมาทางหมู่บ้านว่าให้ช่วยเหลือตัวเองไปเรื่อยๆก่อนละฮะเพราะว่าน้ำประปา
ปัญหาภัยแล้งได้ส่งผลกระทบในเรื่องของการผลิตน้ำประปาปัญหาการเกษตรและดินทรุดตัวก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ชาวบ้านหลายอำเภอในจังหวัดสุพรรณบุรีเผชิญอยู่วิโรจน์สุขศรีถ่ายภาพวุฒิชัยจิตชื่นรายงาน
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ